ส่วนวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลไฮไลท์ในสายพระเวทของพราหมณ์
อืม
ในคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์ได้สรรเสริญอาวุธแห่งพระศิวะว่า เป็นทั้งอาวุธของการประหัตประหาร เป็นอาวุธแห่งการปกป้องเป็นอาวุธแห่งการประทานความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ แหวนในวิชาของไสยวนิกายหรือนิกายบูชาพระศิวะเนี่ยที่เรียกว่าธำมรงค์เนี่ย เขาเรียกว่า นิ้วเพชร นิ้วเพชรพระ
นิ้วเพชร
นิ้วเพชร
ศิวะ
พระศิวะ
หรือนิ้วเพชรแห่งพระอิศวร
นิ้วเพชรพระอิศวรนี่เหรอ
อืม
นิ้วเพชรแห่งพระอิศวร
อาจารย์ อืม
ในวันนี้ก็ทำมาเป็นแหวน
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่าธำมรงค์เนี่ยก็คือ
อืม
อืม
เป็นแหวนอันนี้เลย
อืม
ก็คือเป็นตีศูนย์แห่งพระศิวะเลยเป็นตีศูนย์พระศิวะเหมือนเดิมแล้วก็มีบันดอกเหมือนเดิม
อืม อืม
แต่อันเนี้ยคือตำราการทำธำมรงค์
อืม
หรือนิ้วเพชรพระอิศวรในคัมภีร์ไสยวนิกายของแท้เลย
ครับ
เราก็เลยได้ทำออกมาเป็นนิ้วเพชรพระอิศวร แหวนเนี่ยเราทำมาไซส์ไม่ใหญ่เพราะจริงๆเราตั้งใจให้ใส่แค่2นิ้ว
ครับ
ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วนาง ชี้ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น
บรรลัยที่นั่น
อืมอืม
ก็คือสามารถสั่งเป็นสั่งตายให้กับเรื่องไม่ดีต่างๆได้
ชี้เป็นชี้ตาย
แล้วก็ถ้าใส่ไปที่นิ้วนางเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ปกป้องเรา
อืม
ในยามเราเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟมันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะเป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
อย่างที่สมาชิกเคยเช่าไปครับ เคยเช่าอะไรนะกำไร
กำไรถ้าเป็นจิวเวลรี่นะเราก็มี
อ่า แล้วเป็นจิวเวลรี่
กำไร
ใช่กำไรแล้วก็เป็นกำไรที่อาจารย์เคยออกมา
อย่างเดียวเลย ถูก
ในนามของอะไรนะตีอะไรนะบันดอกบันดอก
ตีศูนย์เอาบันดอกบันดอกบันดอก
บันดอกบันดอกนะครับแล้วก็เป็นเนื้อพิงโกเนี่ยหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เนื้อ
ถูกต้อง
ทองเนื้อทองก็หมดไปตอนนี้เหลือแต่เนื้อธรรมดาอยู่นะครับแต่เหลือจำนวนไม่เยอะส่วนคนที่เช่าไปแล้วนะครับที่ผมกับน้องเป่าเนี่ยเคยเกริ่นไว้ว่ามันมีของคู่กันอยู่
ทอง อันเนี้ย ใช่แล้ว ถูกต้องเพราะว่าบางคนเรียกร้อง
นะครับ อยากได้จริงๆใส่กำไรแล้วประสบความสำเร็จมีเงินมีทองแล้ว
อยากได้อยากได้ มัน เหมือนขาดอยากได
ไม่ต้องขาดอยากได้ชิ้นหนึ่ง
้ ใช่แล้วตอนนี้มาแล้ว
นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้พบกับรายการมันตระสยามอีกเทปหนึ่ง
ครับ
อันนี้เราเป็นช่วงของการอัดเทปเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เรา ยังไม่มีถึงขั้นไลฟ์สด
อืม
ไลฟ์สดที่เราได้ พบปะสมาชิกในการไลฟ์ผ่านเพจรายการมันตระสยาม
อืม
ทางทุกช่องทาง
อืม
แต่ว่าเรายังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน
อืม
เราจะพยายามทำให้มันแน่นอน เพื่อให้เป็นวันที่เราเหมือนเป็นวันนัดหมายให้เรามาเจอกันได้
ครับ
ช่วงเวลาก็ลอง สมาชิกก็ลองคอมเมนต์มาดูว่า
อยากได้วันไหน
อยากจะได้ช่วงเวลาไหน
อืมอืม
ในการที่ให้อาจารย์แขกไลฟ์สด
อืม
เพื่อถามตอบปัญหาสมาชิก ในรายการมันตระสยามได้
ครับ
เพราะตอนนี้นี่ห้องไลฟ์สดก็โปรดิวเซอร์แจ็คก็ได้ทำการปรับปรุงได้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว
อืมครับ
ก็สามารถถามตอบได้
ครับ
ส่วนวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลไฮไลท์ในสายพระเวทของพราหมณ์
อืม ครับ
เราจะอย่างที่เรารู้ว่าตรีศูลของพระศิวะเนี่ย เป็นอาวุธที่มีการทำลายล้างแบบรุนแรง
อาวุธ ครับ
ถูกต้อง
ในคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์ได้สรรเสริญอาวุธแห่งพระศิวะว่า เป็นทั้งอาวุธของการประหัตประหาร เป็นอาวุธแห่งการปกป้องเป็นอาวุธแห่งการประทานความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์
ครับ
คือตรีศูลแห่งองค์พระศิวะเนี่ยอย่างที่เรารู้ว่ามีพุทธคุณรุนแรง อย่างที่เห็นก็คือสามารถบั่นคอของพระพิฆเนศได้
ครับ
จนขาด แล้วก็ได้พระพิฆเนศเลยได้ต่อเสียนใหม่กลายเป็นเศียรช้าง
อืมอืม
เราจะเห็นว่าตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ย ทุกการลั่นบันเดาะบนตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ยสามโลกสะเทือน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการลั่นเพื่อรวมพล การลั่นเพื่อสรรเสริญ
ครับ
การลั่นบันเดาะเพื่อ ในการเตรียมรบหรือเตรียมทำสงครามต่างๆเราจะเห็นว่าบันเดาะที่อยู่บนตรีศูลแห่งพระศิวะเนี่ย
ครับ
จะเป็นอะไรที่สามารถ ให้คุณและโทษได้
ค่ะ
ครับ
เขาเชื่อว่าเสียงจากสายฟ้าฟาดหรือฟ้าผ่าเนี่ยก็คือเกิดมาจากเสียงแห่งการลั่นบันเดาะของพระศิวะ
อืม
อืม
บุรพาจารย์โบราณในสมัยอดีตเนี่ย ในสายพระเวทเขาก็เลยมีเครื่องรางชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่นิ้ว ซึ่งอยู่ที่นิ้วในสมัยขอมเนี่ยเรียกว่าธรรมรงค์
ธรรม
ทำอ๋อ
ในสมัยขอม
รงค์
ธรรมรงค์อ่า
เนี่ย ถูกเรียกว่าธรรมรงค์
ครับ
แล้วก็คำว่าธรรมรงค์เนี่ยปัจจุบันนี้มาแปลให้เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือแหวน
ค่ะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าคำว่าธรรมรงค์เนี่ยกลายเป็นราชาศัพท์ที่ใช้กับระบบกษัตริย์
อืม
ซึ่งมีความหมายแปลว่าแหวน
แหวน
ส่วน แหวนในวิชาของไสยวนิกายหรือนิกายบูชาพระศิวะเนี่ย ที่เรียกว่าธรรมรงค์เนี่ย เขาเรียกว่า นิ้วเพชร นิ้วเพชรพระ
นิ้วเพชร
นิวเพชร
ศิวะ
พระศิวะ
อืม
หรือนิ้วเพชรแห่งพระอิศวร
นิ้วเพชรพระอิศวรนี่เหรอ
อืม
นิ้วเพชรแห่งพระอิศวร
อาจารย์ อืม
พระอิศวรก็คือพระศิวะโดยตรงเลย
ครับ
เราจะเห็นว่าวิชานิ้วเพชรพระอิศวรเนี่ยเป็นชื่อเลื่องลือ มาตราบชั่วนานเท่านาน
ค่ะ
ครับ
อย่างบุรพาจารย์โบราณซึ่งสร้างนิ้วเพชรพระอิศวร จนมีชื่อเสียงระดับประเทศอยู่ในเบญจเครื่องรางของประเทศไทยก็คือหลวงปู่ภูวัดอินทร์
ครับ
ปูปู
ก็คือเป็นไม้ครู
ไม่ครูใช่
ไม้ครูปู่ภูวัดอินทร์เนี่ยถูกเรียกว่าไม้ครูนิ้วเพชรพระอิศวร
ครับ
อืม
ท่านถอดวิชามาจากนิ้วเพชรพระอิศวร
อืม
ท่านเชื่อว่าตามหลักความเชื่อโบราณในการสร้างไม้ครูของปู่ภูวัดอินทร์เนี่ย เขาจะหาไม้ไผ่
อืม
ไม้ไผ่ที่ มีความเป็นมงคลไม่ว่าจะเกิดมาจากฟ้าผ่า
ครับ ครับ
ที่รับอิทธิพลจากฟ้าหรือไม้ไผ่ตัน
ด้าน
หรือไม้ไผ่ที่มีคดมีแสง มีความเป็นอาถรรพ์ในตัวเองอาจจะเรืองแสงได้อะไรเงี้ย
อืม
ในตำราโบราณ
ค่ะ
และเขาเชื่อว่าต้องเป็นไม้ไผ่ที่ฟ้าผ่า
อืม
เพราะว่าสายฟ้าฟาดก็คือเปรียบเสมือนกับบันเดาะที่ลั่นออกมาเป็นเสียงดังแล้วก็ประหัตประหาร
บันดอก ครับ
ค่ะ
พูดผีปีศาจวิญญาณร้ายทั้งหลายได้เราจะเห็นว่าฟ้าผ่าเนี่ย มีคุณวิเศษเช่นนั้น
ครับ
เขาก็เชื่อว่าเกิดมาจากการลั่นบันเดาะแล้วที่เขานิยมเอาไม้ไผ่มาทำเนี่ย เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นด้ามจับของตรีศูลแห่งพระศิวะ
อ๋อ
ก็คือไม้ไผ่เนี่ยมีการเอ็นอ่อนลู่ตามลม
รู้ตามลมได้
ให้คุณก็ได้ให้โทษ
ให้โทษ
ให้โทษ
ก็ได้
ก็ได้อ่า
ก็ได้
เขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าเป็นด้ามแห่งตรีศูลแห่งพระศิวะ
ครับ
เราจะเห็นว่าบูรพาจารย์โบราณเนี่ยนิยมใช้ไม้ไผ่
อืม
ในการมาทำไม้คูหรือไม้เท้าไม้ตะพดต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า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 
เนื่องจากว่าไม้ไผ่เนี่ยมีคุณวิเศษและหลักความเชื่อมาจากไสยวนิกาย
ครับ
ค่ะ
ส่วนวิชานิ้วเพชรพระอิศวรตามหลักไสยวนิกายของแท้โบราณเนี่ย คือทุกคนพยายามสร้างนิ้วเพชรพระอิศวรหรือเครื่องรางที่เรียกว่าไม้คู โดยย่อความเชื่อมาจากตรีศูลแห่งพระศิวะ ในสมัยอดีตเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นธรรมรงค์ก็คือทำมาเป็นแหวน
อืม
โดยการเอาเนื้อสำริดโบราณ มาหลอมเป็นเนื้อโลหะตามความเชื่อโบราณเนี่ยมาหลอมและทำมาเป็นแหวนสวมไว้ที่นิ้วและถูกเรียกว่านิ้วเพชรแห่งพระอิศวร
อื
นิ้วเพชรแห่งพระอิศวรก็คือชี้ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น
ม
ใช่
สามารถบันดาลให้ก่อเกิดก็ได้
อ๋อ
บันดา
ทำลายก็ได้
ลให้เจ็บป่วยล้มตายก็ได้หรือบันดาลให้เกิดความชิบหายล่มจมแก่ใครก็ได้
อืม อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นที่มาแห่งวิชานิ้วเพชรพระอิศวร
ครับ
ในสมัยก่อนโบราณเนี่ย ขอม ในสมัยขอมที่รับอิทธิพลจากไสยวนิกายโดยตรงเนี่ย ตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่สองที่มีการสร้างธำมรงค์ขึ้นมาแต่ให้สนมนางในเป็นคนแขวนคอ
ที่สอง
อืม
เปรียบเสมือนว่าเป็นเครื่องรางแห่งการปกป้อง
อืม
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ถูกปกป้องโดยผู้เป็นใหญ่แห่งกษัตริย์แห่งขอม
อืม
ไม่ว่าใครเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ธำมรงค์เนี่ย ก็ สามารถก็คือจะเกรงกลัว
อืม
การให้คุณให้โทษถ้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับนางสนมผู้นั้นได้
อืม
แล้วก็บนหัวของธำมรงค์เนี่ย ก็จะมีการใส่เครื่องรางหลากหลาย ส่วนสนมนางในอันไหนที่ว่าควบคุมเรื่องยาก็จะหัวธำมรงค์ก็จะเป็นยา
อืม
ส่วนสนมคนไหนที่เกี่ยวกับเรื่อง เมตตามหานิยมให้ลูกให้หลานกับกษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นเพชรเป็นพลอยอีกลักษณะหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ววิชาธำมรงค์เนี่ยก็คือถอดมาจากหลักความเชื่อของเสวนิกายซึ่งเปรียบเสมือนตีศูนย์แห่งพระศิวะ
ค่ะ
เราเนี่ย ก็เลยได้เอาตีศูนย์แห่งพระศิวะครั้งที่แล้ว
อืม
เอามาทำเป็นกำไล
ใช่
ใช่
คล้องคอไว้เพราะกำไลที่อยู่ที่ข้อมือเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับคุมเส้นที่ข้อสายข้อมือ
อืม
ที่เรียกว่าเส้นกำไลคือทำอะไรแล้วไม่ขาดทุน
ค่ะ
อืม
ชื่อมันเลยดีว่าเป็นกำไล
กำไร
อืม
ส่วนหลักวิชามันจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแหวน
แหวน
ก็คือ
อ๋อ
ในวันนี้ก็ทำมาเป็นแหวน
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่าธำมรงค์
อืม
ก็คือเป็นแหวนอันนี้เลย
อืม
อืม
ก็คือเป็นตีศูนย์แห่งพระศิวะเลย
อืม
เป็นตีศูนย์พระศิวะเหมือนเดิมแล้วก็มีบันดอกเหมือนเดิม
อืม
แต่อันเนี้ยคือตำราการทำธำมรงค์
อืม
หรือนิ้วเพชรพระอิศวรในคัมภีร์ไสยวนิกายของแท้เลย
ครับ
เราก็เลยได้ทำออกมาเป็นนิ้วเพชรพระอิศวร
ครับ
อืม
ซึ่งสามารถเอามาใส่ก็ได้
อืมคอห้อยคอ
เอามาใส่ติดตัวก็ได้เอามาแขวนคอก็ได้
อ่าอ่า
เหมือนกับถ้าเป็นนางสนมนางในอย่างพวกสมัยขอมเนี่ยเขาจะธำมรงค์เนี่ยมาแขวนคอ เราจะเห็นอยู่ในรูปคารพในการแกะสลักของพวกปราสาทหินโบราณ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดูที่เขาเอาธำมรงค์มาแขวนคอ ส่วน ที่เขามาใส่นิ้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำมาใส่นิ้ว
อืม
มีการนำมาใส่นิ้วเราจะอธิบายความหมายของการนำมาใส่นิ้วแหวนเนี่ยเราทำมาไซส์ไม่ใหญ่เพราะจริงๆเราตั้งใจให้ใส่แค่2นิ้ว
ครับ
ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วนาง
อ๋อ
นิ้วชี้กับนิ้วนางนิ้วชี้เนี่ยอย่างที่บอกชี้ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น
บรรลัยที่นั่น
อืมอืม
ก็คือสามารถสั่งเป็นสั่งตายให้กับเรื่องไม่ดีต่างๆได้
ชี้เป็นชี้ตาย
แล้วก็ถ้าใส่ไปที่นิ้วนางเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ปกป้องเรา
อืม
ในยามเราเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้ามาใส่ที่นิ้วกลางเนี่ยจะเสริมสมอง
อืม
จะมาเสริมสมองแต่ใส่ที่นิ้วก้อยเนี่ยเราไม่แนะนำ
เอา
เราไม่แนะนำให้ใส่ที่นิ้วก้อย
กลางได้
เพราะว่าถ้าเรามาใส่ที่นิ้วก้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เราเนี่ยจะเป็นผู้ที่
อ๋อ
ฝักใฝ่ในเพศฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ
<laughs>
อุ้ย
ตกเลย
ฝักใฝ่ในเพศฝ่ายตรงข้าม
ตกเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนเนี่ยเราตั้งใจมาให้ใส่ได้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง3นิ้วแต่จริงๆเราตั้งใจให้ใส่แค่นิ้วชี้กับนิ้วนาง ส่วนบางคนอยากจะควบคุมสมองใส่นิ้วกลางก็ได้ แล้วก็ ด้วยการที่มันต้องขยับใส่ที่นิ้วหลายๆนิ้วเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
เราเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือหลายๆคนจะต้องเช่าทีหลายๆวง
อ่า
ถูก
เพื่อให้มันสู่กับไซส์แต่คุณไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เราทำให้วงเดียวเนี่ยคุณจะไปใส่นิ้วไหนก็ได้ในการง้างออกมา
ขยับได้ ใช่ค่ะ
ใช่สุดยอด
แล้วก็บีบเข้าง้างเข้าบีบออกได้โดยแค่วงเดียวเท่านั้นเอง
สุดยอด
จะใส่นิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้นิ้วนางก็ได้คือคุณเช่าไปวงเดียวเมื่อไหร่คุณจะใช้ให้เหมือนกับเป็นอำนาจสั่งคนอื่นคุณก็ย้ายไปใส่นิ้วชี้
ใช่
เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้สั่งคนอื่นคุณก็ใส่ไปที่นิ้วนาง
เออขยับได้เลย
หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการปัญญาในเรื่องการคำนวณตัวหวยเลขหุ้นหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆอยากจะแก้ไขได้ก็ใส่เข้าไปนิ้วกลาง
ขยับได้
อ่า
ค่ะ
วงเดียวไม่ต้องเช่าเยอะ
ใช
โอเค
ใส่ได้ทุกนิ้ว
่ใช่
เจ๋งเจ๋ง
ใช่
อันนี้คือภูมิปัญญาอาจารย์แขกที่ทำขึ้นมานะ
เจ๋งเลย
ไม่มีใครทำอ่ะกูทำคนเดียวเนี่ยแล้วก็ กูว่านะหลังจากนี้ไปคนก๊อปบาน
เออ
แน่นอนเพราะกำไรก็มีแล้วค่ะอาจารย์
คนก๊อปบานแหวนเนี่ยใส่ได้ทุกนิ้ว คือปกติถ้าเราเช่าแหวนเราจะเจอปัญหาที่ว่าอุ้ยกูจะต้องซื้อหลายวง
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้แต่ไอ้วงนี้ไม่ใช่
ใช่
อืม
วงนี้คือขยายได้แม้กระทั่งอาจารย์แขกก็ใส่ได้นะ
อืมอืม
เป่าก็ใส่ได้
ขยายได้หมด ขยายได้หมดขยายใส่ได้หมดแม้กระทั่งอาจารย์แขกก็ใส่ได้เนี่ย
อืม
จะขยายใส่อะไรยังไงได้หมดจะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้ายนิ้วเราก็แค่บีบเข้าเราขยาย
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ออกเราก็แค่ง้างออกแล้วก็ใส่ไป
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
คือง้างหุบง้างหุบได้ตลอด
อืม
ง้างหุบง้างหุบได้ตลอด อันเนี้ย มันทำจากเนื้อเมฆสิทธิ์ก็คือดีทางเรื่องหนุนดวง
อืม ครับ
ใช่แล้วหนุนดวงกับดวง
เราจะเน้นไปทางเรื่องหนุนดวงเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยถือเป็นเครื่องรางสายมูอีกชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคนเอาไอเดียเรื่องแหวนไปทำเยอะแน่เลยที่ว่า
ใช่ใช่
แน่นอน
ง้างหุบง้างหุบ
ใช่ใช่
ใส่ได้หลาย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 นิ้วโดยไม่ต้องไปสนว่าเราเป็นคนนิ้วไหน
อ่าอ่าใช่
ถูก
นิ้วเราเล็กใหญ่คือซื้อไปก็คือใส่ได้เลย
ใช่ใช่
ใส่ได้เลยคราวนี้ เรื่องสนนราคาเนี่ยมันมีเนื้อเมฆสิทธิ์แบบชุบทอง
ค่ะ
กับเนื้อเมฆสิทธิ์แบบไม่ชุบ
ใช่ ค่ะ
อืม
อันนี้เราไม่ทำพิงโกเพราะว่าในหลักความเชื่อที่ว่าแหวนเนี่ย ถ้าเป็นสีพิงโกเนี่ย
อืม
เขาเชื่อว่ามันล้างอาถรรพ์รวมถึงผู้ใส่ด้วย
อ้าว
แหวนในลักษณะแนวๆแบบนี้เพราะว่าทองแดง อันไหนที่มีมวลสารที่เป็นทองแดงฟ้าผ่าเนี่ย
อืม
เขาจะไม่ค่อยทำเป็นสีพิงโก
แหวน อ๋อสีพิงโกอ๋อ
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งสายฟ้าฟาดลงมา
อื
อาจจะ
อืม
ม
ประหัตประหารคนอื่นแบบรุนแรงรวมถึงตัวผู้ใส่ด้วย
ค่ะ
อืม
ถ้าตัวผู้ใส่ไม่มีวิชามากพอ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำมาแค่สีทองกับเนื้อเปลือยๆของเนื้อเมฆสิทธิ์เลย
ค่ะ
อืม
ส่วนราคาเนี่ยเราให้เช่าอยู่ที่เท่าไหร่ดี วงละเท่าไหร่ดี
เท่าโอ้เท่ากำไรไหมหรือว่ายังไง
กำไรที่วงเท่าไหร่
พันกับสอง
1,000 กับ 2,000
พันกับ 2,000 เพราะพิมพ์โกมัน1,500
คือ ถ้าเท่ากำไรก็คืออันนี้ไม่ชุบ 1,000 ถ้าชุบ
1,000
2,000 ถ้า
2,000
2,000 ได้ได้
กำไรนะ
เอาราคานี้เลยก็ได้
อ่า
ได้
ให้ทุกคนเช่าได้
อ่า
ได้ค่ะ
ในราคาที่ ไม่ชุบ1,000 ส่วนถ้าชุบ 2,000
มีวิธีสวมใส่คาถากำกับอะไรไหมอาจารย์
จริงๆแล้ววิชานี้เพชรพระอิศวรเนี่ยมันไม่มีคาถานะ
อืมอืม
อืมอืม
มันสำเร็จมาตั้งแต่ตอนเสกแล้ว
อืมอืม
อืม
มันสำเร็จมา
อืม
ฮึ
ตั้งแต่ตอนเสกแล้ว แต่ว่าถ้าเรา อยากจะได้คาถามาจริงๆเนี่ย หัวใจแห่งการใส่แหวนจริงๆเนี่ยมันคือนะกับโมสองตัวเอง
อ
นะกับโม
ืม
นะโม
ก็เหมือนกำไร
นะโม
ใช่นะโมแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
เวลาเราใส่กับนะโมเวลาเราถอดกับโมนะ
ก็ได้ อ๋
อ๋อ
กลับกัน แหวนกับกำไรใช้คาถาบนนี้แหละนะ
อ
ค่ะ
อ่าอ่า
โมกับโมนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
มันเปรียบเสมือนกับสุริยันกับจันทรา
อืม
ยามเราใส่ให้พลังมันคงที่นะโม
อืม อืม
เวลาเราถอดกับโมนะก็คือให้พลังมันยังอยู่กับเรา
ให้มันคลาย อ๋อ
แล้วก็ถอดมันวางไว้
โอเคโอเค
แหวนกับกำไรมีเคสเดียวกันถ้าเป็นสายวานิกาย
หันซ้ายหันขวาเหมือนกัน หันซ้ายหันขวาเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนกันเหมือนกันจะใส่มือซ้ายมือขวาเหมือนกันมีเคสเหมือนกันหมด
โอเค
โอเคโอเค
มีเคสเหมือนกันหมด วันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางสายมู
ค่ะ
อืม
ที่ บอกเลยว่าวันหน้ากูโดนเขาก๊อปแน่เลยเรื่องการง้างเข้าง้างออก
โดน โดนโดนอยู่แล้ว
แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครทำเลยนะ
พกสูงพกต่ำได้นะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทำเลยเนี่ยไปดูได้เลยไม่มีใครทำ
อืม ใช่ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิ้วเพชรไพศวร
ใช่แล้ว
อืม
ในรูปแบบของธำมรงค์ที่เป็นแหวนเต็มตัวนะ
อืม
ค่ะ
ที่ถูกต้องด้วย
อืม อืม
จ้ะ
อย่างไม้ครูปู่ภูวัดอินเนี่ยเวลาใช้จริงเขาต้องเอาไปจี้
อ่าใช่
ก็
อืมอืม
ไปที่
เปรียบเสมือนเอานิ้วนี่เราไปชี้
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วก็ถ้าไม้ครูปู่ภูของแท้เนี่ยมันจะเหมือนจุกน้ำปลาที่มันเลียวเหมือนนิ้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่โคนแหลมแหลมอ่า
มันจะไม่ตรงเป็นท่อนนะมันจะต้องเลียวเหมือนนิ้ว
มันจะโค
เขาจะทำให้เป็นเลียวเหมือนนิ้วชี้
ตรงปลายมันจะแหลมแหลมหน่อย
อืม อย่างนี้
เป็นแหลมๆเหมือนนิ้วชี้ก็เปรียบเสมือนเวลาเราไปใช้เราก็ต้องเอาไปจี้
ๆอ่าอ่า อ่า
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือใช้นิ้วเราเลย
อ่า อืม
แล้วไม่ต้องไปกลัวความเป็นอาถรรพ์ทุกอย่างแก้ไขได้แน่นอน
ได้
อืม
ในเรื่องของธำมรงค์ วันนี้ก็ อย่างที่บอกธำมรงค์แหวน
ค่ะ
นิ้วเพชรไฟสวน
ครับครับใคร
ถ้าสนใจก็อย่าช้า
ครับ
โดยเฉพาะชุบทองเนี่ย
หมดเร็วแน่
ชุบวันนี้เดียวเองนะ
อืม
เพราะว่า
ใช่น้อยสุด
บริษัทที่เราชุบเนี่ยบริษัท เป็นบริษัทที่แบบ หนึ่งเรื่องมากสองงานเขาเนี้ยบจริง
อืม อืม
แต่เรื่องมากก็ต้องยอมเพราะว่างานเขาเนี้ยบถึงแพงก็ชัวร์
อืม อืม
อืมฮึค่ะ
โอเคส่วนสมาชิกนะครับที่สนใจอยากเช่าแหวนนิ้วพระอิศวรเนี่ย
ใช่แล้ว
ก็สามารถติดต่อได้ตามเพจต่างๆนะครับหรือสมาชิกมีปัญหาเรื่องอยากตรวจดวงอยากดูฮวงจุ้ยก็ติดต่อตามเพจต่างๆนะครับใหญ่ๆของเรามี2เพจเพจใหญ่ๆนะคือเพจมันตะกับเพจ
ค่ะ จ้ะ ร้านพระเครื่องมีตังค่ะ
เพจฝั่งมันตะครับก็จะมีเพจรายการมันตระสยามนะครับที่น้องหมวยดูแลอยู่
ค่ะ
มีเพจก๊อฟมันตระสยาม FC นะครับเพจมันตระสยามสาขาหาดใหญ่นะครับและเพจสุดท้ายคือเพจมันตระสยาม FC ครับ
ค่ะส่วนร้านพระเครื่องมีตังนะคะก็จะมีอยู่2เพจหลักๆก็ เพจทางใต้ก่อนเลยก็จะเป็นมีตังสงขลาน้องโน้ตกับน้องนัทเป็นผู้ดูแลนะคะแล้วก็เป่ามีตังน้องเป่าคนดูแลให้ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับสมาชิกก็อยากให้สมาชิกครับกดไลค์กดแชร์
จ้ะ
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อทุก
Subscribe แจ้งเตือนตลอดเวลา
ใช่ทุกท่านจะไม่พลาดข่าวสารนะครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเผื่อมีวัตถุมงคลที่หายากๆเนี่ยอย่างแหวนเนี่ยสร้างจำนวนน้อยจริง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
คนที่มีกำไรนะครับแหวนเนี่ยน้อยกว่ากำไร
ใช่
ใครที่ชอบกำไรไปแล้วเนี่ยแหวนอาจจะยังไม่อาจถ้าชะล่าใจอาจจะไม่ได้เพราะอาจารย์สร้างแหวนน้อยกว่ากำไรใช่
ใช่ค่ะ น้อยกว่าน้อยกว่าเยอะครึ่งครึ่งอะค่ะ
ใช่ใครสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ
จ้ะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ